เมนูวันนี้เสนอก้อยหอยเชอรี่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ล้างลวกและหั่นให้เรียบร้อย ปรุงรสด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว เพิ่มความนัวด้วยผงชูรสนะคะ ใครไม่ชอบก็งดใส่ได้นะ จากนั้นเติมน้ำปลา ใครชอบแบบอีสานสามารถใส่ปลาร้าได้ค่ะ ขาดไม่ได้เลย นั่นคือเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ ตามด้วยผักชีฝรั่ง เพิ่มความหอมนะคะ ใครชอบมากใส่มาก ใครไม่ชอบใส่แค่พอหอมๆได้นะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้เลย ไหนมาลองชิมกันค่ะ อืม เหมือนจะขาดอะไรสักอย่างอะ น่าจะขาดคนกินด้วยแน่ๆเลยค่ะ พร้อมแล้วตักเสิร์ฟกันเลย อ่า หิวกันแล้วใช่ไหมคะ ยังไงลองทำกันดูนะ ทางนี้บอกเลยว่าแซ่บอีหลี